นมัสการพระอาจารย์ครับ ผมเริ่มต้นจากการดูคลิปจากการจับลงอริยสัจสี่ของน้องวนิแล้วเกิดความสนใจ จึงเข้ามาดูคลิปครูเงาะช่วงที่สอนเรื่องอริยสัจสี่ แล้วจึงฝึกพิจารณาอริยสัจสี่ พอเห็นการเกิดดับของขันธ์ครั้งแรกก็เริ่มเกิดความสนใจ จึงมาเรียนรู้แนวทางพระอาจารย์ต้น พบว่าต้องเรียงลำดับ หนึ่งถึงหก ต้องให้ลั่นก่อนจึงจะผ่านแต่ละขั้น กราบสอบถามว่าระหว่างที่ยังอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่ง ผมสามารถทำขั้นตอนที่หกไปด้วยได้ไหมครับ
สามารถทำได้ แต่ขอให้เข้าใจว่าไต่ระดับไปตามสเต็ป ตามแบบ ให้เข้าใจอย่างนั้น แต่ขั้นตอนที่หกก็ทำได้ ไม่ได้ผิด หมด พอดีเวลาก็ได้ด้วย อ้าว ทีนี้ถาม
หนึ่งเจ้าค่ะ คือบางครั้งเนี่ย โยมอะเข้าไปพิจารณา แล้วพอพิจารณาแล้วเนี่ยมันไปลง อ่า ที่อริยสัจสี่อะเจ้าค่ะ
อืม
ก็คือพิจารณาเราก็เห็นว่า เออ ถ้าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความพึง ไม่พึงพอใจ เราก็คิด คิดไปเลย คิดพิจารณาไปเลยว่า โอเค ความ อ่า ไม่พึงพอใจเนี่ยเป็นทุกขสัจจะ
อืม
แล้วความไม่พึงพอใจตรงนั้นเนี่ยมันก็ดับหายไป ซึ่งความดับหายมันคือเป็นนิโรธ แล้วก็สิ่งที่เราเข้าไปเห็นในเรื่องของทุกขสัจจะ แล้วก็นิโรธตรงนั้นมันก็คือเป็นอะไร เป็น เป็นมรรคที่มัน ที่เราได้เจริญขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้พอมันเจริญได้แบบนี้เนี่ย มันทำให้เหมือนกับว่าจิตมัน มันเข้าใจอะ แล้วมันก็ อ๋อ อย่างงี้นี่เองเหรอ อ๋อ อย่างงี้นี่เองเหรอ ทุกครั้งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม อืม
ทีนี้โยมก็เลยว่า อ้าว แล้วทีนี้เนี่ย โยมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำตามขั้นตอนทั้งหมดเลยในเรื่อง หมายถึงว่า
ก็ไม่ได้เป็นไร
ในเรื่องถึงว่าในขันธ์ห้าที่ ที่พระอาจารย์บอกว่า
แต่เราก็กำลังไปตามขั้นตอนอยู่แต่เราจะไปรู้ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิด
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ เจ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องผิด
ไม่ได้ ไม่ได้แบบ โอ้โฮ ต้องข้ามขั้นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ใช่บางรายบางรายอยู่ในช่วงของการพิจารณาร่างกายของขั้นตอนอยู่เลย
ค่ะ
ปรากฏว่าไปรู้การเกิดดับจิตเข้าอย่างนี้ก็มี
เจ้าค่ะ
อ่า ยังไม่ทันได้รู้ขันธ์ห้าเกิดดับเลย
อ๋อ
ก็เข้าใจสภาพธรรมไปเลย ไปแล้วก็มีขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
อันนั้นคือความเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล นะ
ก็ไม่ต้องไปสงสัย
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ขึ้นอยู่กับกำลังของจิต พอในตอนไหนแต่วิธีการปฏิบัติที่เกาะจิต
ค่ะ
จิตที่เกาะไว้เนี่ย ก็คือเราให้จิตเกาะ ความจริงไปตามลำดับก่อน ตั้งแต่พระรัตนตรัยต้องธาตุพิจารณาร่างกายของขั้นตอน แต่บางทีจิตมันมีความฉลาดเพียงพอที่จะทำกิจอะไรของมันที่ไปกว่านี้ ก็คือไปขั้นตอนนู้นเลยก็ได้ แต่ไม่ได้ผ่านจากเราเพียงแต่ว่าจิตมันรู้แล้ว
อืม
อย่าลืมนะว่าจิตมันสามารถรู้เองได้ฉลาดเองได้ เข้าใจเองได้จากการใส่ข้อมูลลงไป จากการฟังจากการอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเริ่มประมวลผล แต่สิ่งที่เราทำมันเป็นตัวประคับประคองหรือรองรับให้มันอยู่บนข้อเท็จจริงไม่ให้มันหนีออกไปจากข้อเท็จจริงตรงนี้
ค่ะ
เพราะมันอยู่กับข้อเท็จจริงมากเข้ามาเข้าจิตมันจะเข้าไปรู้ตัวนั้นมันก็รู้ได้
ค่ะ
มันไม่ยังไม่ถึงขั้นตอน
อ๋อ
ขันธ์ห้าเลย
<chuckles> ใช่เจ้าค่ะ
มันก็ ไปนู่นเลยรู้พ่ออะไรของมันขึ้นมา
อา
โอ้เกิด ความรู้อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ เจ้าค่ะ